พระคำก่อนนอน
พระธรรมสดุดีบทที่ 81 ถึง 83 พระคุณของพระเจ้าและความหลงเจิ่นของอิสราเอล จงร้องเพลงถวายพระเจ้า พระกำลังของพวกเรา จงโห่ร้องด้วยความชื่นบาน ถวายแด่พระเจ้าของยาโคบ จงเปล่งเสียงเพลง จงตีรมนา ทั้งพิณเขาคู่อันไพเราะและพิณใหญ่ จงเป่าแตรเมื่อวันขึ้นค่ำ เมื่อวันเพ็ญณวันการเลี้ยงของเรา เพราะเป็นกฎเกณฑ์สำหรับอิสราเอล เป็นระเบียบของพระเจ้าแห่งยาโคบ พระองค์ทรงกระทำให้เป็นคำสั่งในโยเซฟ เมื่อพระองค์ทรงออกไปสู่แผ่นดินอียิปต์ ข้าพเจ้าได้ยินเสียงซึ่งข้าพเจ้าไม่เคยรู้จักว่า เราผ่อนบ่าของเขาจากภาระ มือของเขาเราให้เป็นอิสระพ้นกระจาด เมื่อทุกข์ใจเจ้าเรียก เราก็ช่วยกู้เจ้า เราตอบเจ้าในที่ลับลี้ของฟ้าร้อง เราได้ทดลองเจ้าที่น้ำณเมริบา ประชากรของเราเอ๋ย จงฟัง แล้วเราจะทักท้วงเจ้า โออิสราเอลเอ๋ย เจ้าน่าจะฟังเราแล้ว อย่ามีพระแปลกๆท่ามกลางเจ้าเลย อย่ากราบไหว้พระต่างด้าว เราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า ผู้ได้พาเจ้าออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ อ้าปากของเจ้าให้กว้างเถิด เราจะป้อนเจ้าให้อิ่ม แต่ประชากรของเราไม่ฟังเสียงของเรา อิสราเอลไม่ยอมรับเราเลย เราจึงมอบเขาไว้แก่จิตใจดื้อด้านของเขาเอง ให้ตามคำปรึกษาของเขาเอง ประชากรของเราน่าจะฟังเรา และอิสราเอลน่าจะเดินในทางทั้งหลายของเรา แล้วไม่ช้า เราก็จะให้ศัตรูเขานอบน้อมลง และจะหันมือของเราสู้คู่อริของเขา บรรดาผู้ที่เกลียดชังพระเจ้า จะหมอบราบต่อเขา และเวลาของเขาจะยั่งยืนอยู่เป็นนิจ พระองค์จะทรงเลี้ยงเขาด้วยข้าวสาลีอย่างดีที่สุด เราจะให้เจ้าพอใจด้วยน้ำผึ้งที่มาจากหิน ทรงขนาบการตัดสินที่อธรรม พระเจ้าทรงเข้าประทับในสภาของพระเจ้า พระองค์ทรงทำการพิพากษาท่ามกลางพระทั้งหลายว่า ท่านจะตัดสินอย่างยุติธรรม และแสดงความลำเอียงข้างคนอธรรมนานเท่าใด จงให้ความยุติธรรมแก่คนอ่อนเปลี้ยและกำพร้าบิดา จงดำรงสิทธิของผู้ทุกข์ยากและคนสิ้นเนื้อประดาตัว จงช่วยคนอ่อนเปลี้ยและคนขัดสนให้พ้น ช่วยกู้เขาจากมือของคนอธรรม เขาทั้งหลายไม่รู้และไม่เข้าใจ เขาเดินไปมาในความมืด รากทั้งสิ้นของแผ่นโลกก็หวั่นไหว เราได้กล่าวว่า ท่านทั้งหลายเป็นพระ เป็นบุตรองค์ผู้สูงสุด ท่านทุกคนนั่นแหละ ถึงกระนั้น ท่านก็จะตายอย่างมนุษย์ และล้มลงเหมือนเจ้านายคนหนึ่งคนใด ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงลุกขึ้นพิพากษาแผ่นดินโลก เพราะบรรดาประชาชาติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์ คำอธิษฐานขอทรงทำลายศัตรูของอิสราเอล ข้าแต่พระเจ้า ขออย่าทรงนิ่งอยู่ ข้าแต่พระเจ้า ขออย่าทรงเงียบและเฉยอยู่ เพราะนี่แน่ ศัตรูของพระองค์สับสนอลหม่าน บรรดาผู้ที่ชังพระองค์ได้ยกศีรษะของเขาขึ้น เขาวางแผนการแยบคายสู้ประชากรของพระองค์ เขาปรึกษากันสู้ผู้ที่พระองค์ทรงทนุถนอม เขาพูดว่า มาเถิดให้เรากวาดเขาออกจากการเป็นประชาชาติ อย่าให้ระลึกถึงชื่ออิสราเอลอีกต่อไป เขาปองร้ายเป็นใจเดียวกัน เขาทำพันธสัญญาสู้พระองค์ คือเต็นท์ของเอโดมและคนยิชมาเอล โมอับและคนฮากา เกบาล อัมโมน และอามาเลก ฟิลิสเตียกับชาวเมืองไทระ อัสซีเรียก็สมทบเขาด้วย เขาเป็นแขนของลูกหลานของโลท ขอทรงทำกับเขาอย่างพระองค์ทรงกระทำกับมีเดียน อย่างที่ทำกับสิเสราและยาบินที่แม่น้ำคีโชน ผู้ถูกทำลายที่ตำบลเอนโด ผู้กลายเป็นปุ๋ยของที่ดิน ขอทรงทำขุนนางของเขาเหมือนโอเรบและเสเอบ ทำเจ้านายทั้งสิ้นของเขาเหมือนเสบาและสารมุนนา ผู้ที่กล่าวว่าให้เราเอาทุ่งหญ้าของพระเจ้ามาเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเถิด ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอทรงทำเขาให้เหมือนผงคลีที่วนเวียน เหมือนแกลบต่อหน้าลม อย่างไฟเผาผลาญป่าไม้ อย่างเปลวเพลิงที่ให้ภูเขาลุกโพลง ขอทรงติดตามเขาไปด้วยพายุของพระองค์ และทรงทำให้เขาคร้ามกลัวด้วยวาตะ ทรงให้หน้าของเขามีความอาย ข้าแต่พระเจ้า เพื่อเขาจะได้แสวงพระนามของพระองค์ ขอให้เขาอับอายและกลัวอยู่เป็นนิจ ให้เขาอดสูและพินาศไป ให้เขาทั้งหลายทราบว่า พระองค์ผู้เดียวผู้ทรงพระนามว่าพระเยโฮวา ทรงเป็นผู้สูงสุดเหนือแผ่นดินโลกทั้งสิ้น ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด พระนามของพระองค์คือพระเยโฮวาห์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้สูงสุดเหนือแผ่นดินโลกทั้งสิ้น ขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของประชากรอิสราเอลชนชาติของพระองค์ และผู้ที่ไว้วางใจในพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสดับคำร้องทูลของข้าพระองค์ทั้งหลาย และทรงเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลาย ทรงประทานความยุติธรรมท่ามกลางความอสัตย์อธรรม ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานการอภัยให้แก่ผู้ที่หลงเจิญไปและเมื่อเรากลับใจแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ เพราะเรามีพระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์เดียว พระผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวง พระเจ้าผู้ทรงดำรงพระชนม์เป็นนิจ สรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้า อาเมน